คลองตาคล้ายดูเด่นเป็นสง่า ด้วยศรัทธาวิชาการงานสร้างสรรค์ หลวงพ่อบัวขาวงดงามของอำพัน
ที่เธอไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเธอ ชอบแบบนี้ ไม่เปลี่ยนใจ และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปเหมือนกัน เพราะฉันจะทำทุกอย่างให้เธอมีความสุข ขอแค่เธอหยุดฟังสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะเอ
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน
เอ
จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
อ่ะเฮ้ไป
จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอนข้าง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ
อาชูมือขึ้นสูงสูง
จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอนั้นไม่สบาย
เออซาเงียบจ้าอาหยิบลูกบอล
จะคอยอยู่เคียงข้างกายส่งไลน์บอกเธอว่าฝัน
หยิบลูกบอลสิหยิบลูกบอลไปโยนใส่ตะกร้าเออ
ดี จะคอยเป็นบอดี้การ์ด
ลูกเดียวเออเอาวิ่งมากระโดดขึ้น
ที่ยอมเป็นตัวประหลาด แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
ทำดีๆสิคะวิ่งมาค่ะ อ่ากระโดด โอเค กระโดดสิฮอนอ้วน อ่ะหยิบลูกบอลครับ
ชอบรอยยิ้ม
หยิบลูกบอลไปใส
ช่อบจริงไหม
เก่งมาก
ที่บอกว่าฉันไม่เหมือนใครเธอพูดจริงหรือเปล่า
เก่งมาก เก่งมากเก่งมากโอ้นี่หยิบบอลครับ
ชอบแบบนี
เอาวิ่งค้รับไปใส่ตะกร้าครับ
ชอบตรงไหน และฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอนั้นรักจริง
หยอด เก่งมากเออไม่ล้มเลย
เธอบอกเธอทำทุกอย่าง
อ่ะที่เหลือนั่งลงสิ
ให้ฉันมีความสุขโอเคโอเค
อาตูนหยิบบอล
งั้นเธอจะไม่กั้นใจ
ไปหยอดตะกร้า แล้วก็กลับมากระโดดคืนกระโดดกลับคืนจ้า
อีกครั้งหนึ่ง เธอจะเป็นนาฬิกาคอยบอกเวลาฉันทุกวัน
เอออย่าล้มเด้อ เออ โอเค
เธอจะเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของฉันสะอาดจะคอยเป็นผ้าห่มจะคอยเป็นหมอนข้าง
เอาพี่พอหยิบบอล เอาวิ่งไปหยอด เอาวิ่งมากระโดดอีก วิ่ง วิ่งไปกระโดดสิพอดอย่าล้มเด้อ
จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันนั้นอุ่นใจ
อ่ะเอื้อ เก่งมาก
จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่ฉันนั้นไม่สบายจะคอยอยู่เคียงข้างกายส่งไลน์บอกฉันว่าฝันดีจะคอยเป็นบอดี้การ์ด
นั่ง โอเค อย่าล้มเก่งมาก เก่งมาก อ่ะอีกนัก หยิบ
จะยอมเป็นตัวประหลาด
โอ้เก่งมาก
แล้วเธอจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้
กลับไปอีก กลับไปอ่ะอึบ อึบ
ใช่ไหม
เก่งหนุด เก่งหลุดหรืออ่ะหยิบบอลครับ อ่ะไปใส่ตะกร้าครับ อ่ะกลับมากระโดดอีกกลับไปกระโดด กลับไปกระโดดคืนสิ อ่ะห้ามล้มนะ โอเคเก่งมาก โอเคกระโดดสิ โอเคกระโดดอย่าล้มนะกระโดดสิ่งกีดขวางเก่งมาก อ่ะหยิบลูกบอล อ่ะวิ่งไป
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน
รีบมาเร็วๆกลับมากระโดดคืนกลับไปกระโดดคืน
จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
อย่าล้มนะ ล้มแพ้นะ โอเค
จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอนข้าง
อย่าล้มเก่งมาก
จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ
อ่ะ อ่ะหยิบบอลครับ อ่ะวิ่งไปหยอดตะกร้า
จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอนั้นไม่สบาย
อ่ะวิ่งมาคืนแล้ ว วิ่งเร็วๆสิหนักตูดเหรอ
จะคอยอยู่เคียงข้างกายส่งไลน์บอกเธอว่าฝันด
อ่ะกระโดดห้ามล้มนะ อยู่เฉี ยๆ
จะคอยเป็นบอดี้การ์ด
อย่าดื้อ อ่ะเก่งมากอ่ะพี่ตีนไป
จะยอมเป็นตัวประหลาด
พี่ตีนแพ้แหมหยิบบอลแหมหยิบไปใส่ตะกร้า
แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
อ่ะมาวิ่ง กระโดดขึ้นอย่าล้ม
เธอไม่ใช่ตัวประหลาดและฉันจะยอมประกาศบอกใครต่อใคร
อย่าล้มนะ อ่ะหยิบบอลวิ่ง อ่ะวิ่งกลับคืน
ว่าเราเป็นแฟนกัน
อย่าล้มนะ หยิบบอล หยิบบอลสิครับฟิลหยิบบอลก่อน พึ่งตั้ง
เป็นแฟนกันนะ
เฮ้ย ตั้งเร็วๆพี่ฟิลเร็วๆมากระโดดต่อพึ่งออกเพื่อนจะกระโดดอ่ะฟิลกระโดด
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลา